เบิ่งพี่น้องเฮ็ดเขาไข่พี่น้อง เฮ็ดนาแหล่เขาเจ้าเอิ้นเบิ่งแหน่ดอกเขาดอกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งแหน่ อืม แต่ยายบ่เก็บเลยจ้ะยายบ่เคยกิน มาอยู่นี่ยายบ่บ่บ่เก็บจ้ะเพราะว่าบ่เคยกินยายย่านจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายพามาเข้าป่าอีกเลยจ้ะหลังเลิกงาน มื้อนี้ลูกค้าน้อยจ้ะยายก็ฟ้าวปิดร้านยายก็ยายก็ พามาป่าจ้ะพี่น้อง มามาเบิ่งอัน เฮ็ดดอกแรกของมื้อนี้จ้ะ ดอกยางงามเลยจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันมาจ้ะมา นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง อุ้ย แต่ว่าอันขาเพิ่น เจ้าของเพิ่นกินเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่แหม นี่จ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งแน่ดอกเพิ่น เนี่ย เนี่ยแต่แม่งอันนี้เพิ่นกินแล้วจ้ะนี่แม่งอันจุจี้นี่แม่เพิ่นให้เพิ่นกินซะเนาะจ้ะได้จะเอาดอกมันให้เพิ่นกินอยู่นี่ละจ้ะ เนี่ย แต่ดอกจังงามอยู่นี่ย่าจะเอาดอกเพิ่นจ้ะพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้า นี่เฮ็ดหยังวะพี่น้องนี่ นี่ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเด้อจ้ะเด้อ อืม ยายก็สิบ่เอาเด้อจ้ะเด้อบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังจ้ะ อันนี้เฮ็ดเขาไข่จ้ะพี่น้อง บ้านยายเอิ้นเฮ็ดเขาไข่แต่เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นเฮ็ดดาแหล่เนาะ อืม ยายก็สิบ่เอาดอกจ้ะนี่ พี่เนี่ยเพิ่นขึ้น อืม เห็นบ่ นี่ ยายก็สิบ่เอาดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวพี่น้องนี่คือเฮ็ดปวกเนาะจ้ะเนาะนี่เนาะดอกเพิ่นแข็งแข็งไหมพี่น้องนี่เห็นบ่ แต่ยายบ่ฮู้ยายก็สิบ่เก็บเลยจ้ะพี่น้องให้เบิ่งซื่อๆจ้ะบ่ฮู้ว่าได้กินได้บ่อันนี้จ้ะพี่น้องยายก็สิบ่ถอนเพิ่นเด้อ มันต้องแน่มันคักๆได้พี่น้อง จังค่อยสิเห็น ป๊าด พี่น้องเห็นบ่นั่นดอกข้างหน้าพี่น้อง พี่น้อง มันมันเฒ่าคือหยังนั่นจ้า หือป๊าด มึงแน่ โอ้ย มึงแน่พี่น้อง พี่น้องเพิ่นเฒ่าแล้ว นี่ ดอกใหญ่คักนี่แหม แล้วก็แมงกินเพิ่นแหมนี่พี่น้องแต่ว่าดอกเพิ่นยังเอาได้อยู่แต่ยายก็บ่เอาดอกจ้ะเด้อให้เพิ่นให้เอาไว้ให้แมงกินเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นเห็ด กินบ่ได้ดอกจ้ะเห็ดหลังแตก อืม นี่จ้ะกินบ่ได้ค่ะ อันนี้ มีอีกบ่ แถวนี้ ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วเด้พี่น้องนี่ มื้อนี้ยายก็สิไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองจ้ะ ยายเฮ็ดเห็ดผึ้งแม่มดจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่ นี่แหม เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะพี่น้องนี่ อืม นี่จ้ะ อืม มีอีกบ่ เข้าป่านี่ตาลายเด้อพี่น้อง <laughs> มันคือใบไม้จ้ะเห็ด เห็ดผึ้งหวานมันสิ คือใบไม้จ้ะพี่น้อง ป่าเพิ่นก็ยังแห้งอยู่จ้ะบ่ทันได้อั่นซุ่มปานใดจ้ะพี่น้อง ปกติเพิ่นก็สิออกเดือนอั่นสิงหากลางๆเดือนสิงหาพู้นล่ะจั่งสิหลายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกอยู่แต่ว่าออกบ่หลายจ้า เห็ดน้ำหมากพี่น้อง แม่นเห็ดน้ำหมากบ่ น่ะ แม่นบ่จ้ะ ยายก็บ่รู้เด้อยายบ่กิน ยายกินแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ด ยายกินแต่อั่นจำพวกอั่นเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องเพราะว่า เห็นเพิ่นกินน่ะ มันเป็นพิษ เนาะก็หลายคนป่วย เพราะว่าคนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็เก็บไปกินเลยแหมจั่งซี้แหมจ้ะแต่ยายบ่อันนี้ยายย้านขนาดว่า มั่นใจอยู่ว่าอันว่าแม่นก็ยังย้านอยู่เวลากินน่ะพี่น้องเอ้ย พูนเห็ดไข่เห็ดเจินเถินอยู่พูน แม่นเห็ดไข่บ่ แม่นอยู่ดอกงามงามพี่น้องเห็ดนาแหล่บ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ งามคักสองดอกพุ่นนะพี่น้องนะ แต่ยายบ่เอา นะเห็นบ่ เห็ดไข่โอ้ยยุงก็หลายจ้ะดอกงามเนาะพี่น้องเนาะงามงาม อันนี้เห็ดน้ำหมากบ่พี่น้อง นะดอกงามงามจ้ะ เนี่ย แต่บ่เป็นเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง ยายจะเอาแต่เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยยุงกัดหน้าพี่น้องเอ้ย ยุงกัดหน้า คือเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นะ คือคือเนาะดอกใหญ่ อันนี้เห็ดหยังล่ะพี่น้อง มันเห็ดผึ้งหวานบ่นี่ นี่แม่แมนอยู่เนาะเห็ดผึ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องแต่เป็นดอกสีเหลืองๆแม่จ้ะพี่น้องย่าประมาณใจนี่แม่ แมนบ่ ดอกเพิ่นแข็งแข็งแหม่ ยายบ่กล้าเอาดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ยให้เพิ่นตั้งอยู่นี่ละเด้อ <laughs> ยายบ่มั่นใจจ้ะพี่น้องดอกเพิ่นแข็งแข็ง แต่ก็คือเห็ดผึ่งอยู่จ้ะ เอาคือหกแท้ โอ้ยยุงพี่น้อง ยุงยุงยุง ยายเห็นดอกเห็ดอีหยังเจินเทินอยู่นี่จ้ะพี่น้อง มึงแน่ เห็ดอีหยังนี่พี่น้องเอ๋ย ดอกใหญ่ๆนี่มึงแน่ นี่แหม คือเห็ดผึ่งเด้เนี่ย เห็ดผึ่งนั่นแหละแต่ยายบ่บ่เก็บจ้ะเพิ่นเห็ดผึ่งอีหยังบ่ยายบ่เก็บเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ดอกใหญ่ๆแต่ยายบ่เก็บมันบ่แม่นเห็ดผึ่งหวานจ้ะ หัวเขินเห็ดผึ่งอีหยังยายก็บ่ฮู้คือกัน อืมพี่น้องดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แหม่เห็ดผึ่งอีหยังแบบนี้สิอืม นี่ ดอกใหญ่ๆสองดอกพี่น้องนะ น่ะเห็นบ่ นี่ นี่จ้ะเห็นบ่นี่ มันเป็นเห็ดผึ่งคือกันแต่บ่รู้ว่าเห็ดผึ่งอีหยัง ยายไม่รู้ว่าเห็ดผึ่งอะไรค่ะ บ่มีดอกยายคำแล้วยายสิไปฉีดวัคซีนจ้ะ สิกลับบ้านแล้วค่ะ บ่มีดอกจ้ะพี่น้องมีได้ดอกเดียวนึง ทั้งผุ่นก็สิบ่ได้เข้าไปดอกมันเลิกผุ่น ค่ำแล้วพี่น้อง กลับ